ฝึกมาอย่างหนัก
ไม่รู้
พ่อพี่ก็ ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเลย พี่ก็ไม่รู้จะไปลงกับอะไรอะครับ พี่ไม่สามารถที่จะไประบายอารมณ์ใส่กับแมวตัวนี้ได้ใช่ไหม
พี่มีเทคนิคเฉพาะตัวไหมคะในการทำ
แล้วเราก็จะแบบ ตาเราก็พร่ามัว ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ครับ อารมณ์ไหนครับ เราคิดถึงเรื่องอดีตของเรา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับรายการเรื่องเล่าจากพู่กันค่ะและวันนี้นะคะเราก็จะพามาเล่าเรื่องกันค่ะที่พิษณุโลกและจะพามาเปิดโลกศิลปะร่วมสมัยค่ะและที่นี่นะคะไม่ได้มีดีแค่วัดวาอารามและของฝากชื่อดังค่ะแต่ยังมีศิลปะอีกเยอะแยะมากมายที่ซ่อนตัวอยู่และถ่ายทอดผ่านทางภาพวาดรอเราอยู่ค่ะและวันนี้นะคะเราก็ยังมีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะนั่นก็คือคุณวราวุฒิอินทร์หรือว่าพี่ทีมนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับไกด์ของเราเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
แนะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับพี่ทีมวราวุฒิอินทร์นะครับ เป็นศิลปินทางด้าน painting นะครับ painting ก็คือการระบายสี การแสดงศิลปะออกมาโดยผ่านการวาดรูปนะครับ
ค่ะ
พี่ก็มารอพวกเราตั้งแต่ เมื่อวานแล้ว
อ๋อ
เนี่ยพี่มาแอบอยู่หลังเสาเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานเลย
อ่า ใช่ไหม
ตื่นเต้นมากวันนี้
ยินดีเช่นกันค่ะและหนูอยากรู้ว่าพี่เป็นศิลปินมานานหรือยังคะ
ประมาณก่อนเจอน้องประมาณสองอาทิตย์ครึ่ง ฝึกมาอย่างหนัก
ไม่รู้
ที่จำความได้นะครับ คุณพ่อพี่ก็ ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเลย ตอนเด็กพ่อพี่เขาจะวาดรูปให้เราดู ตอนนั้นมันเป็นรูปหัวคนอย่างเงี้ยเราเราก็เริ่มวาดจากหัวกันใช่ปะด้วยความเข้าใจของเด็กอ่ะมันไม่รู้ว่าจะจบยังไงพอวาดหัวมาเราก็เราไม่สามารถที่จะวาดลงมาเป็นเป็นแขนเป็นขาเป็นเท้าได้ พอลากจากหัวปั๊บมาถึงคอมาเป็นคอแล้วเป็นหัวไหล่หัวไหล่พี่ก็วาดไหล่ไหล่ไหล่ต่อไปเรื่อยลงมาเป็นบันได
ค่ะ
คือวาดไม่ถึงเท้าสักทีครับฟังรู้เรื่องไหม ตรงหนังก็จะมีคนมาดูแล้วเห็นบันไดเนี้ยบันไดเนี้ย คุณป้าเขาเล่าว่าคนโดนเดินขึ้นเดินลงอยู่ตลอดเลยตอนกลางคืนก็ เขาไม่หลับไม่นอนกันลาม่าไม่เคยหลับอันนี้จะเป็น mural painting เป็นจิตรกรรมฝาผนังหรือว่าเรียกเรียกเก๋ๆเท่ๆสมัยใหม่หน่อยก็ เรียกว่าเป็นกราฟฟิตี้หรือ street art งานศิลปะที่เรากำลังจะ นำท่านผู้ชมเข้าไปชมต่อไปเนี่ยครับ
ค่ะ
ถูกบีบจากเจ้าของบ้านเจ้าของสถานที่เจ้าภาพเนี่ยที่มาจ้างผม paint อ่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นงานที่ผม made to order นะอาจจะไม่ใช่แบบตัวตนของผมจริงๆศิลปะมันก็มีคุณค่ากับการแสดงออกทางด้านอารมณ์จากข้างในของพี่ แต่ถ้าพี่ไม่มีศิลปะเอาไว้ถ่ายทอด หรือว่าบันทึกเรื่องราวในชีวิตพี่เนี่ย พี่ก็ไม่รู้จะไปลงกับอะไรอะครับพี่ไม่สามารถที่จะไประบายอารมณ์ใส่กับแมวตัวนี้ได้ใช่ไหม หมูหมากาไก่เนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาก็จะมารับกรรมจากพี่ไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่สตูอินทร Artist Space ของพี่ทีมแล้วนะคะ จุดเปลี่ยนที่พี่เนี่ยเริ่มมาทำงานศิลปะจริงจังเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
คือตอนนั้นช่วงที่พี่เรียนอยู่ระดับปริญญาตรีนะครับที่กรุงเทพ เอ่อเราก็เผชิญกับเรื่องของการสูญเสีย ของคุณพ่อแล้วก็ ของคุณยายแล้วก็ของคุณป้าแบบไล่ๆกันมาเลย คือเราเกิดมาใน ครอบครัวใหญ่เนาะแล้วก็ในความทรงจำสมัยพี่เป็นเด็กเนี่ย พี่ก็จะเห็นเรื่องของ การตายจากไปที่แบบเรียงลำดับ ไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่า เออเราต้องตัดสินใจที่จะ ออกไปทำอะไรที่ หัวใจเราต้องการจริงๆอะ
เวลาที่เรามีไอเดียเนี่ยพี่ลุยเลยไหมหรือว่าต้องมีการวางอะไรก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่รอพี่ไม่รอ แต่ว่าวางแผนกับการปฏิบัติจริงอะเราให้มันมาควบคู่กัน พี่จะทำเลยพี่เป็นคนที่ไม่พูดอย่างเดียวคือพี่พูดออกมาแล้วพี่ทำจริงๆด้วย
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่พี่ทำเนี่ยพี่จะไม่ค่อยรอเวลา
ศิลปะเนี่ยพี่มีเทคนิคเฉพาะตัวไหมคะในการทำ
เทคนิคอ่ะมันไม่ใช่ของพี่หรอก แต่ว่าเทคนิคมันจะเลยอาชีวะไปนิดนึงแม่น้ำครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ <laughs> เราก็เรียนรู้จากรุ่นพี่จากรุ่นน้องเราจากครูบาอาจารย์เราแล้วก็ ตัวเราด้วยที่เราไปไปค้นพบเทคนิคใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย บางทีเทคนิคเนี่ยมันเกิดจาก การผิดพลาด และการค้นพบสิ่งใหม่เนี่ย มันก็ย่อมมาจาก การที่เราอาจจะบวกฟุกด้วยไปรู้ความจริงบางอย่างที่รู้สึกหดหู่มา พูดพูดในมุมของคน คนที่สร้างงานศิลปะขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องเลยว่า งานเขามันจะไปสุดตรงไหนไปอยู่ที่บ้านของใครบ้านของมหาเศรษฐีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ คนทำก็ได้แต่ทำไป แต่สุดท้ายอ่ะ ศิลปะมันอาจจะไปอยู่ในภายใต้อำนาจอิทธิพลของ ที่เราไม่รู้แล้วว่าไปไม่ถึงที่เราอาจจะพูดไม่ได้ครับ เข้าใจเนาะคือบางอย่างมันก็ต้องเว้นวรรคไป แต่ก็สำหรับคนสร้างสรรค์อย่างพี่แล้วก็กับพี่ๆศิลปินหลายๆท่านอ่ะคือเราทำด้วยจิตวิญญาณเราทำด้วยความรักอยู่แล้ว แต่สุดท้ายอ่ะงานศิลปะ ไม่ว่ามันจะสวยเก๋เลิศเลอ perfect แค่ไหนหรือว่ามันงานที่มันบ้ามันป่าเถื่อนแค่ไหนอ่ะ สิ่งที่แสดงออกมา มันก็ไปจบที่การซื้อขาย
ใช่ค่ะ
อ่าจึกกือจึกกือ อืม
อินชอน Artist Space นะคะ
เอ่อวันนี้เดี๋ยวพี่จะ นำขึ้นไปชม ห้องเก็บงานชั้นบนแล้วกัน วันนี้ให้โอกาสน้องๆเป็นพิเศษเลย กับคณะน้องๆนะครับ
ยินดีมากเลยค่ะ
เดี๋ยวจะไปดูรูปที่พี่แบบ รักมากห่วงมากเลย แล้วพี่ก็ไม่ขายด้วย
อ๋อค่ะ
อืมเงินซื้อผมไม่ได้ เงินซื้อผมไม่ได้ครับ
ถือว่าเป็น special มากเลยนะคะ
ถ้ามันไม่มากพอ ห้องที่นานๆทีได้ขึ้นมา พี่จะใช้เป็นห้องที่พี่เก็บงานชิ้นสำคัญของพี่ ชิ้นนี้แหละที่บอก แต่บางคนก็อาจจะเฉยๆ พี่ละลายฟอร์ม พี่ตัดสรุป พี่ตัดทอนรูปทรงต่างๆ ที่มันเป็นความคมชัดและความเหมือนจริงออกไป ก็จะได้มา Art Element ของชิ้นเนี้ย ก็คือส่วนประกอบของเส้นของการไหล แล้วก็การ stroke ของทีแปรง แล้วก็เรื่องของการทิ้งคราบปล่อยคราบ การขูดขีด การหยด การสลัด การปาดไปปาดมา ดูออกไหมว่าเป็นรูปอะไร พอเห็นลางๆไหม อืม ตาถึงนี่ แต่พี่ได้ทำการลดทอนของเรา เปรียบประดุจดังอุปมาอุปไมยเหมือน เวลาที่อารมณ์เรากำลังอาบน้ำสระผมเห็นไหม แล้วน้ำราดลงมาบนตัวเราผ่าน ผ่านก๊อกอะไรเงี้ย ผ่านฝักบัวลงมาเรา แล้วเราก็จะแบบ ตาเราก็ผ้ามัว ตอนนั้นเราคิดเลยอยู่ครับ อารมณ์ไหนครับ เราคิดถึงเรื่องอดีตของเรา เราคิดถึงเรื่อง อนาคตของเรา
ดีครับ วันนี้เราก็ move กันมาอยู่กันที่เอ่อทางด้าน ศูนย์ เรียนรู้ด้านศิลปะและวัฒนธรรม ชื่อว่าพิษณุโลกอาร์ตโฮมนะฮะ คือ เป็นส่วนที่พี่ทีมกำลังจะเปิดขึ้นมาแล้วก็จัดตั้งขึ้นมานะครับ ส่วนชั้นบนแล้วก็ด้านในด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นนิทรรศการศิลปะที่เรากำลังติดตั้งผลงานอยู่นะ แต่ตอนนี้ยังยังไม่เรียบร้อย แต่สามารถก็เข้าไปชมงานได้ก่อนนะครับสำหรับด้านใน ส่วนที่เนี่ยพิษณุโลกอาร์ตโฮมของเราเนี่ย ก็ขอต้อนรับชาวจังหวัดพิษณุโลกทุกท่านแล้วก็พี่ๆน้องๆทั่วประเทศไทยนะครับ ทั่วโลกก็สามารถมาเข้าชมได้นะครับ
บางทีศิลปะอาจไม่ได้ซับซ้อนเท่าที่คิดค่ะ หากเรามองช้าลงอีกสักนิด เราจะเห็นความสวยงามที่ซ่อนอยู่รอบตัวเราในทุกๆวันค่ะ
ที่ปาลงไปช้าๆเหมือนความลับที่ค่อยๆถูกเผยศิลปะไม่เคยง่ายแต่ก็ไม่เคยหยุดให้เราเรียนรู้มัน คือเรื่องราวที่เล่าผ่านปลายมือ ความหมายที่ซ่อนอยู่ตรงนั้น
คือเสียงหัวใจที่ไม่ต้องใช้คำพูด คือความซับซ้อน ที่ทำให้เรายิ้มออกมา